กว่า สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคนที่มีปัญหาเส้นผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้าน สาเหตุเป็นเพราะว่าฮอร์โมน ดี เอช ที ฮอร์โมนชนิดนี้เมื่อเราอายุมากขึ้นจะเข้าจับกับรากผม ผสมโรงกับปัจจัยภายนอกที่ต้องเผชิญ เช่น ความเครียด การทำเคมีผม ความร้อน ทำให้เส้นผมค่อยๆเล็ก บาง รากฝ่อ ไม่งอกใหม่ หัวล้านก่อนวัยอันควร แล้วคงไม่ดีแน่ๆ หากคุณประสบปัญหาผมร่วง จนหัวล้าน อืม ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ Hairods Hair Serum จะช่วยคืนความแข็งแรงให้แก่รากผม เร่งผมเกิดใหม่ พร้อมลดการหลุดร่วงของเส้นผม ด้วยสารสกัดที่มีงานวิจัยนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น Fuji Banjiro Leaf Extract และ Fuji Mulberry Root Extract ยับยั้งฮอร์โมน ดี เอช ที ซึ่งเป็นปัจจัยหลักของปัญหาผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน Hydrolyzed Silk Protein เติมโปรตีนโครงสร้างให้แกนของรากผม ซ่อมแซมเกล็ดผมที่เสียหาย เสริมความแข็งแรงของรากผม ช่วยเคลือบปกป้องเส้นผม เพิ่มความแข็งแรง และลดการพันกันของเส้นผมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความชุ่มชื่นให้หนังศีรษะ ลดสาเหตุของรังแคด้วย Black Cumin Seed Oil ตลอดจนลดการอักเสบจากเชื้อรา และแบคทีเรียร้าย ตัวการของปัญหาคันหนังศีรษะด้วย Reishi Mushroom Extract Hairods Anti Hair Loss บอกลาผมบางเพื่อผมดูหนาและแข็งแรง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ นักธุรกิจยูนิคอร์นทั่วประเทศ